สบายดีแต่ไม่สบายนะครับมีว้เยอะแยะเลยกรับสวัสดีสวัสดีครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและพี่น้องในต่างประเทศทุกท่านที่ห้เกียรับชมนะครับตอนนี้ก็คือับบคืนบนดอยที่บ้านหนองฟางอีกแล้วนะครับก็คือคืนไปมีธุระนิดหน่อยนะครับวันนี้ก็วันเสาร์เนาะพรุ่งนี้ก็วันทิตย์ก็จะลงกลับบ้านเหมือนเดิมนะครับไปใช้กับลักหนู่เรือวา,ากับลูนนั่นเองพี่น้องตอนนี้ก็คือพาน้องชายยศไปเอานอไบคมนั่นเองเห็เยอะแยะเลย ข้ออร่อยมีหน่อยสา,ส,าาส,านะสามสามลำสี่ลำเนี่ยสาวบาทนะครับ,บทีมเมืองครับเดี๋ยวที่นี่ก็โอเคอยู่นะครับลำเดียวก็สี่บาทครับไม่ใช่แปดบาทมนะั้งแปดบาทครับเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศกันเลยนะครับตัดนอไว้ครับนอไว้ขมครับพี่น้อง อยากกินมาเอาครับแจกใข้ฟรีหอเล่นครับจื้อนะครับเล่มละลำละสี่บาทอยู่บนดอยนะครับแต่ไปขายในเมืองก็แบบโอ้โหแพงขนาดเลยสี่ลำก็สาวบาทครับเดี๋ยวจะไปเผาแล้วก็ตำพริกกิน แซบลายล้ำคักเดือพี่น้องอยู่บนขอบบนดอยครับต้องริน้ำม,มันออกนะครับน้ำม,มันเยอะมากทำไมอย่างนั้นคอแบบโอ้โหปักเจ็บขันนี่ก็คือภาบรรยากาศยามเย็ยนที่บนดอยนะครับพี่น้องพาชมกินลมชมวิวนะครับทางนั้นก็จะเป็นฝั่งเมืองนาเลกแขวงหลวงน้ำทาร์นนี่พี่น้องฝั่งน้ำเมืองนี้ก็จะเป็น ทางรมชััยคบามแรงคำลงไปลักไก่เอาตัวใหญ่ๆหยัดใสทงเจ้าค้องมันไหลก็แล่นนี้แรงนี้กินต้มไก่สุดยอดขนาดเลยบรรยากาศงามแต่แต่ครับ งามปลาลํง่ามปลาเรือครับพี่น้องอากาศดีขนาดครับลมเย็นมาจอยๆเลยหลิน้ำมันออกบดเอ,อพี่น้องมายานมันปัดมือ ดีเนาะพี่น้องตัดแนวโพดเดียวมนัน่นยอดมันสิหมดแล้วตัดมันพอดีเอามันที่แบบที่เอากินมันได้นะแกโพดก็สินักสันโพดก็สิบ่มียอดมัน ล้วยะนะอยอดยอดเลยอืมก็ปก๋วยจงตรงตรงนี้ ปะมันเสื่อมไปเลยองอันนันแหละโอเคอเค,ออออครับพี่อืมอืมอับสองไวายคมอยู่ให้หลกพี่นะตัดแล้วขอเอาเงินให้เจ้าของที่ลังด้วย <laughs> แบบบุฟฟี่ไปเอาเองแต่ว่าเงินไปจ่ายที่บ้าน ยไปเผากินมือแรงแล้วก็เอาลงไปอาน้ำเอาลงไปบ้านไปกินอยู่บ้านน้ำเน่ครับที่บ้านบ่มีครับตัดหวายคมองวานเป็นลมคมเป็นยามันยาเป็นพิษยาเสพติดอันตรายต่ออนาคต สวัสดีพี่น้องฟังไทยฟังเล่าและพี่น้องในต่างเดนทุกท่านที่ให้แกรับชมเลยนะครับตอนนี้บอปก,ก็จะไปวางกับดักนูน,นั่นเองพี่น้องทุน้นวยการวาพรุ่งนี้จะมาหรือเปล่าครับเดี๋ยวพาชมน้องชมยศกลางนะครับวางกับดักนันเองพี่น้องอันนี้ก็คือวิธีชีวิตของเด็กหน่อยในบ้านนอกบ้านนาต้องหาอยู่กินได้พึ่งพาตัวเองได้นะครับพี่น้องน้องขอ,อายุเก้าขวบนะครับ หน,นาวพี่นอ้องฟิงไฟอยู่เดอ้อดังไฟสีแดงนอนคืนก็ได้จากน้อยสไปยามกับดักเนาะว่ามันถูกปะถูกเดอ้อฟิงไฟน้ำกันพี่นอ้องสองคนกับล้านชายหนาวขนาดเลยอุ้ยมันมานเว้ย ไงเด้โอ้ยอากาศน้ำเสารแนวเลยพี่น้องอู้ผู้พาแดงที่เบาเอคือไปหุดเขาแล้ววันนี้จะพาพี่น้องทุกคนไปวางกับดักหนูนั่นเองพี่น้องอันนี้ก็คือวิธีชีวิตของคนใน่วนนําบนั่นเองพี่น้องเย๋ย ก็คือมันเป็นชีวิตการเป็นอยู่ที่เคยปฏิบัติกันมาตั้งแต่โบาราณกาลจนถึงณปัจจุบันเนาะก็เปลี่ยนแปลงมาไดนเนาะที่ชีวิตแบบเรียบง่ายสไตล์บ้านนาะเพราะว่าต้องให้โยกินแล้วก็เพิงตนเองอยากกินยังก็ต้องไปซอกไปหาเนาะพี่น้องเพราะว่ามั่นโบมีตลาดตลีคือในเมืองดีรุนไปนํำกันเนาะพี่น้องว่าเมืออื่นเสาปยามันจะถึกว่พี่น้อง ที่ใช้ก็คือมันตน้นือวสับพรังนั่นเองพี่น้องมันสับพรั่งเป็นเยื่อรอหนูเนาะพี่น้องอและเวลาใส่ก็ต้องเบิง่งว่ามันมีหนูอยู่ตรงนั้นบอแบบมันเกเกี่ยงมันมีอทีมันไปเนาะเที่ยวไปเที่ยวมามันจะมีแบบนั้นต้องใส่บ่แม่นว่าใส่ทั่วทีบดิต้องเบิ่งดีๆแล้วก็จังวางกับดักใส่เนาะพี่น้อง ยังเด็กเจ็ดแสนไป ตกคําลงมากพากันจีครับพี่น้องจีว้แล้วพอไว้นั่นเองพี่น้องเดี๋ยวตําพริกกินเนาะนอนนอนอยู่อเชียงรายนะครับอยู่กระท่อมไรเนาะทําไรปลายน้ะอยู่บนเขาบนดอยครับเดี๋ยวมากินได้กันครับพี่น้องได้บรรยากาศอีกแบบนะครับบรไมณแบบนี้ดดนขนาดครับ โอ้โหสุดยอดพี่น้องเง้ยกินอาหารบ้านนาะเซ่บกว่าอาหารเมืองกรุงนะครับว่าไหมละครับทุกคนแต่คนเรามันก็ชอบแตกต่างกันนะทุกคนเนาะคนเมืองก็จะชอบอาหารในเมืองครับแล้วแค่คนชนบทก็กินอาหารแบบพื้นบ้านอย่างนี้นครับจากปลาจากโดงจากธรรมชาติ ามความสามารถของเรานะครับ <c oughs> แล้วพี่น้องแอนมะเพ็ดขางมะพริกต่ำใส่ไว้าเลยจากนัไนมากินขัาคันนะทุกคนตอนนี้ก็คือ18โมงกว่าเนาะ18โมงป่าก็คือ6โมงกว่านั่นเองพี่น้องกินเขาอยู่ป่าอยู่เขาเนี่ยตะลำขนาดครับ หนาวๆฟีงไฟอบอกเลยบอกแล้วก็ใส่ขกตำตำแล้วก็กินกินเอ่มแล้วก็น,นอน <c oughs> ชีวิตคนบ้านนอกบ้านหหาอยูหากินแบบนี้แนละ้วทุกคนเลยคนจริงๆตัวจริงๆ ไม่ใช่การแสดงชีวิตจริงทำจริงมันไม่เหมือนใะนละครน,นะทุกคนละครก็แบบว่าโกหกกันคิดตัวกันไปเรื่อยๆแต่อันนี้มันของจริงของแท้แน่นอนครับ น้อยมากินทำกานเด้อพี่น้องบจจุผู้สุขคนกินอาหารบ้านป่าบ้านานาบ้านดงอยู่ทงอยู่เข้าแบบนี้แหละตามเลยครูสิวงให้ โอ้กระเด็นออกพี่น้องเสียดายคใหญ่เด้นั่นใส่หมดค่อยตําทีเดียวเลย นี่ใส่ตกเลยเออใส่เลยใส่หอมบัวหอมเทียมตำโป๊กโป๊กโอ้โหกินแล้วมันอร่อยคักหมักแหงแสดงว่าลำขนาดพลาดบัวได้เลยว้าว แล้วเรก็มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อทุกคนเด้อกินข้าวอยู่ให้อยู่สวนอยู่ป่าอยู่ข้าวพี่น้องเลยบอนเฮาบนดอยอร่อยมากเกลืบรรทุใส่เมื่อยระดีลองเบิ่งจักรคำอร่อยมากบ่เอิ้นพี่น้องกินนำคัรนำการเห็มไหมน้อง แกบอกมาเด้อพี่นอ้องลำกันกินข้าวมาเด้อพี่นอ้องทุกคนกินข้าวลำกันเด้อกินข้าวตอนคำ่คำฮึ่มดังไฟฟิ้งพี่นอ้องร้อนมากตะกี้นะ่ะหนาวเดิอนอยู่ใกล้ไฟแล้วหอน ยังบดได้พวกมันมาสุดยอดสุดยอดอยังเป็นๆอยู่เอาเอาเลยมันมันพี่น้องอันนี้ยามตอนกลางคืนเด้อตอนนี้กลับประมาณสามทุ่มถูกตัวน้อยครับพี่น้องมันมานอีกแล้วสองตัวครับพรุ่งนี้เช้าพยายามอีกว่ามันจะถูกหรือเปล่าครับรุนไปได้วยกันครับพี่น้อง อันนี้ก็อากาศยำฉ่นะครับทุกคนบรรยากาศทะเลหมอกสวยมากครับเมื่อคืนก็นอนที่นี่นะครับนอนที่กระทํอมไรนี่ครับกระทํอไรลกเนาะก็เลี้ยงเป็น้ังไก่ไว้ที่นี่นะครับเพราะว่าเขาเลี้ยงที่บ้านมันมักตายหานะครับบรรยากาศน้ำมากๆนะครับพี่น้องวันนี้ก็จะกลับบานสมพรเหมือนกันนะครับลงจากบนดอยครับพี่น้องพาทุกคนสัมพัสบรรยากาศดีๆงามกันครับ อันนี้ก็ลงจากทีไรไปยังบ้านน้ำกวางนะครับพี่น้องหลังจากที่ย่างกับดักแล้วก็ลงไปยังบ้านน้ำกว่างเตรียมตัวก็จะลงไปบ้านสมพรเหมือนกันนะครับพี่น้องลาแล้วบ้านน้ำกวางครับรรยากาศดีดีนะครับทุกคนถ้าคนถนัดก็โอเคอยู่นะครับการขี่มอเตอร์ไซค์อะครับถ้าคนไม่ถนัดก็แบบโอ้โหเตรียมตัวเก็บแขวตามทางได้เลยครับ อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศบ้านน้ำกวางนั่นเองพี่น้องอยู่เนินสูงไทยลงมาก็จะได้วิวสวยมากนะครับแต่ว่าไม่เห็นภาพชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันมีเอ่เมฆหมอกเยอะมากนะครับยังไงก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้บอกต่อไปนํำด้วยครับกราบขอบคุณมา,มากๆครับผมสําหรับทุกกำลังใจจากพี่น้องไทยราวและพี่น้องในต่างแดนให้ทุกคนสุคดีมั่งมีร่ำรวยครับ